เอาหนึ่งสองสาม
คุณหมอหายไวๆคุณหมอกลับมาสร้างฝันของพวกเรา คุณหมอสู้สู้
เอาอีกรอบหนึ่งสองสาม
คุณหมอหายไวๆคุณหมอกลับมาสร้างฝันพวกเรา คุณหมอสู้สู้
เดี๋ยว ที่นี่ไม่หัวนะไม่หัวเลยเอาอีกทีนะ
เอาว่าไก่ว่าจ้า
ทำหน้าเข้มเข้มมิดทำหน้าเข้มเข้มมิด
ลุงบงเส้นน้องมวย อยู่มันนิ่งนะ
เข้าไปข้างในนี่เลยมัดเลยมัดเลย เอา
เอาน้องแน่นวืดดังๆเลย
ทำ
น้องงูญาแล้วไปน้องงู
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
คุณหมอหายไวไว คุณหมอกลับมาสร้างฝันพวกเรา คุณหมอสู้สู้